สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดค่ะ วันนี้มาป่าเห็ดนางรมค่ะ เดี๋ยวเรา โอ้โห โอ้โห อลังการมากค่ะ ผ่านมากี่วันเนี่ย 3-4 วัน กำลังน่าเก็บเลยค่ะนี่เห็นไหม เหมือนดอกไม้ เหมือนดอกไม้ผุดขึ้นมาจากขอนไม้ นี่ โอ้โห อลังการมาก
มันพอดีละหมอมันใหญ่แต่มันไม่แก่
ใช่ ใหญ่กำลังดีค่ะ ยังไม่แก่
เยอะมาก แล้วมีทุกจุ่ม มีทุกจุ่มมีทุกของ นี่หมวง
อลังมาก
ตอนนี้
สุดๆเลยค่ะ
ก็เลยข้าวหมู
คือมันเยอะมากเลยอะ
ทุกคน
เก็บกันเลยค่ะ จะไปเอาเปล่าวันเนี้ย
อะไรเหรอ
วันนี้เอาเห็ดเปล่า
เอานิดเดียว
เอานิดเดียวใช่ไหม เพราะว่าครั้งก่อนจอยได้ไปเยอะมาก
เริ่มต้มหมดแล้ว
เออ เดี๋ยวจอย เดี๋ยวตู้จอยจะไม่มีที่เก็บ
เราจะไปทำชุบแป้งทอด
อ๋อ จ้ะ จอยมีเพื่อนที่เขาอยากได้ไหมล่ะ ก็จอยก็ไปเยอะหน่อยไปแบ่งเพื่อน
มันก็อยากได้ทุกคนนั่นแหละ
ใช่ไหม โอ้ยดีเลย ถ้างั้นเดี๋ยว
ไม่แต่ถ้าเขาอยากได้บ่อยเกินไปเราจะไปขายให้เขาไป
<laughs> มันเยอะมากเลย เดี๋ยวจอยก็เอาไปเยอะๆ เอาไปแบ่งเพื่อนด้วยก็ได้ถ้างั้นอะ
ไม่เราเอาไม่เยอะหรอกพวกนั้นจะได้กินเยอะเกินไปแล้วไง เราที่หมวงให้มาแล้วก็ไป แช่แข็งหมดแล้ว
ใช่ไหม เออ เราว่าแช่แข็งอะดีนะ เอาออกมาทำรสชาติมันเหมือนเดิมนะ
แล้วก็ต้มแช่แข็งไว้แล้วก็เหลืออีกเหลือติดถุงนิดนึงไม่รู้มันเสียหรือยังว่าจะกินไม่มีเวลากินสักทีไงไอ้ตัวที่ยังไม่ได้ต้มน่ะ
อืม จ้ะ เออเออ
ก็จะเอาไปทำต้มยำไปแล้วก็เหลืออยู่ครึ่งนึง
อืมอืม เออ
แล้วว่าจะทำอะไรกินทุกอย่างก็ไม่มีเวลาเลย
อืม ทำซุกี้อะง่ายดีจอย
เออทำใส่ผัดกะเพราใส่ละ ทำผัดกะเพรา แล้วเราจะทำแจ่วเห็ดเหมือนที่หมวงทำมาลาบเห็ดอ่ะ
อ๋อเออลาบเห็ดก็อร่อย จอย
จ๋า
ตะกร้าใบเล็กอ่ะจอยเอาไปดิ จอยเก็บของจอยตะกร้าใบเล็กน่ะ
จ้า ได้ได้
เออเราให้ตะกร้าใบเล็กจอย
อุ้ยให้เรากลับบ้าน
<laughs>
ไม่ใช่เรากลัวเราไป พวกผัวกำลังช่วยกันทำมาหากินอยู่ไง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเห็ดมีเยอะจอย
อ๋อ
มีเยอะใช่ไหม
เห็ด
เออ
เออ
มีเยอะจอยจัดของจอยเลย
เออ จะเก็บตรงที่แบบมันโดดๆอะไรเนี่ยที่มันไม่ค่อย
เออได้ได้ ไอพวกที่มันโดดๆใช่ไหม
เลือกให้ฮะ
ได้ได้เราชอบพวก Home Alone
เออ
พวกที่มันอยู่โดดๆอ่ะอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
เออ
โอ้โหจอยดู Home Alone ก็ใช่ว่าแบบเนื้อมีแต่สวยๆอ่ะเดี๋ยว
โดดก็ไม่ใช่ว่าจะโดดแบบไม่ธรรมดานะวันเนี้ยมีแต่ดอกไม่ธรรมดานะ ยิ่งโดดนะมันยิ่งสวยบางทีอ่ะ
เออโดดก็แบบโดดแบบสวยงามนะคะไง
อืม แบบนี้ยังไม่แก่นะคะ ยังไม่แก่ค่ะ เกือบเต็มตะกร้าค่ะ ครึ่งขอน เริ่มมึนแล้วค่ะ ครึ่งขอนเต็มตะกร้า เต็มตะกร้าแล้วค่ะ นี่ ประมาณ1ขอน ไม่ถึงขอนดีเต็มตะกร้า แม่ขวัญถุงอิคิยาถุงใหญ่เลย โอ้ย มีรอยทากกิน อันนี้ลาเริ่มมาแล้วนะเห็นไหม เนี่ย อันนี้สวยค่ะ อันนี้ไม่มีลา อันนี้ก็สวยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็อ่อนค่ะ ตรงที่ยังไม่ทำก็เอาไว้ด้วยกัน เดี๋ยวทำทีเดียวนะคะ สวยมากเลย สมบูรณ์แบบค่ะ เห็นไหม แบบนี้ก็สวยค่ะ รุ่นนี้สีเทา อ่อนมากเลย นะ ไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวทำทีเดียว อ่อนค่ะอ่อน กำลังเก็บจ้า ตอนนี้ก็เลือกหาดอกอ่อนๆเก็บ อ่อนก็เยอะ แก่ก็แยะ เน่าไปแล้วก็เยอะ สวยเลือก อุ้ย หล่นไปดอกหนึ่ง ไม่เป็นไร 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 สวยเลือกได้ อุ้ย ตรงนี้เยอะเลย ฝนตกชุก รอเห็ดโตไม่ได้แล้วค่ะ กว่าเขาจะโตเขาเน่าซะก่อน เนาะขวัญเนาะ
ฮะ
ฝนตกชุกอะ รอเห็ดโตไม่ได้ มันจะเน่าซะก่อน
เน่าเลยนะ
มันเน่าก่อนโต เราต้องเก็บตั้งแต่
ถ้าพวกเราเดินผ่านเน่าเลย
อ๋อ วันนี้ขวัญถุงเดียวไปเลยใช่ไหม
เต็มแล้วตะกร้านั้น
ตะกร้าเต็มละหนึ่ง วันนี้ขวัญ
ตะกร้าเต็มแล้วหนึ่ง
ชนะเลิศ
เก็บไม่ตัดดูแล้วมันติดเชื้อหมวง
ตัดหรือไม่ตัดดี
ไม่ตัด แต่มันติดเชื้อเหมือนเดิมไง
อ๋อ
เน่าลงไปเลยแผล
รู้สึกว่าเห็ดตัวนี้เขาจะติดเชื้อง่าย ครั้งก่อนมาน่ะ เราทิ้งดอกเล็กไว้ ปรากฏว่า ดอกที่เราทิ้งไว้ครั้งนั้นน่ะ มันขึ้นราค่ะ เห็ดมันอาจจะไม่ชอบให้คนไปอยู่ใกล้ๆ ไปโดนมัน อ่อนมาก ดอกไหนทิ้งแสดงว่ามันเริ่มเป็นรานะคะ อัปเดตค่ะ ตะกร้าสานเต็มแล้ว แล้วก็ตะกร้าพลาสติกก็เท่านี้ มีตะกร้าสานอีกใบหนึ่งนะคะ ให้จอยยืม ได้กันทุกคนค่ะวันนี้ สวยค่ะสวย จ๋า เห็ดยังไม่หมด โอ้ย <laughs> ล้นมือล้นมือ เห็ดล้นมือ นี่ก็เต็มเลย เล็กๆ อ่อนๆเลย เก็บเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกชุก เห็ดมันไม่ทันโต รามันขึ้น มันเน่าซะก่อน เนี่ย ดอกเล็กๆเนี่ยเต็มเลยค่ะ อันนี้ลามาแล้วเห็นไหม ลามาแล้วเนี่ย เพิ่งจะโตเองลามาละ ไม่เอา ดูนี้ก็เก็บได้แล้วเนี่ย เล็กกว่านั้นก็เยอะค่ะนี่เห็นไหม เป็นตะปุ่มตะปำ เท่ากระดุมเนี่ย อัปเดตตะกร้าค่ะ อ่ะ หาออกแล้วค่ะ สวยมากค่ะ ตรงนั้นอีกนะ อัปเดตตะกร้า อุ้ยของจอยสวยป่ะ
จริงๆอันข้างบนน่ะสวยอยู่เพราะเราเห็นกอใหญ่ๆอันนึงเราก็เลย
จ้ะเหมือนดอกไม้เนาะ อัปเดต ทำความสะอาดเห็ดรอขวัญ ไปกลับค่ะกลับ ผลงานวันนี้สรุปผลงาน
พอบักโมบักแตง
ขวัญชนะเลิศ
เปล่าเพราะไม่ตัดไงเก็บอย่างเดียว
เราตัดอยู่นิดนึงเดี๋ยวเราก็จะเอาเชื้อมันไปทำต่อเราก็เลยไม่ตัด
เรา เนาะจัดไปจอย